สวัสดีค่ะได้นะคะ วันนี้ได้มีวิธีการสอนแต่งหน้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้านะคะ หรือว่าแต่งหน้าไม่เป็นเลยก็มาดูกันแล้วกัน เริ่มต้นได้จะใช้ บี บี ครีมนะคะ หรือว่าหลายคนจะใช้รองพื้นก่อนก็ได้ หรือว่าจะใช้แป้งเลยก็ได้โอเค แล้วแต่แต่ส่วนตัวได้วันนี้เราอยากใช้ บี บี ครีมเราก็จะใช้ บี บี ครีมนะบีบออกมา นิดนึง นะ ประมาณนี้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราบีบออกมาอีกได้ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้านะ แล้วก็ที่เหลือๆอาจจะใช้สำหรับใต้ตาก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีคอนซีลเลอร์นะคะ ต่อกันที่แป้งนะคะ ได้จะใช้แป้งฝุ่นลงทับ หรือว่าจะใช้แป้งเอ่อรองพื้น แป้งผสมรองพื้นต่อก็ได้ แต่ว่าได้จะใช้เป็นแป้งฝุ่นก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้แป้ง หรือว่าจะใช้พับก็ได้แล้วแต่ แต่เราเราถนัดใช้แป้งอะนะ เคาะเคาะเคาะหน่อยไม่ให้มันเยอะเกินไปแล้วเราก็ปัด ผิวหน้าเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่คิ้วนะคะสำหรับคนที่มีคิ้วอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเขียนคิ้วก็ได้หรือว่าอยากจะเขียนก็ได้แล้วแต่แต่ว่าอย่างได้เขียนอย่างได้มันต้องเขียนนะ เพราะว่าเราเราไม่ค่อยมีคิ้ว เราก็ปัด ใช้แปรงปัดก่อน แล้วก็มาต่อกันที่ตาเลยนะคะ วันนี้จะใช้ อายแชโดว์ของ Makeup Forever นะคะ แต่มันเป็นผงอย่างเงี้ย ความจริงจะใช้แบบเป็นเป็นเอ่อ อายแชโดว์ปกติก็ได้ นะ เนื่องจากเราแต่งหน้ายังไม่เก่งมาก เราจะใช้ อายแชโดว์แค่เอ่อสีเดียวไปก่อนนะ ก็จะใช้อย่างนี้ แล้วก็ปาดลงไปเลยที่เปลือกตา มาต่อกันที่ อายไลเนอร์นะคะ สามารถใช้เป็นดินสอก็ได้ หรือว่าจะเป็นเมจิก หรือว่าจะเป็นเจลก็แล้วแต่ เอ่อ แต่ส่วนตัวได้ขอใช้ เอ่อ อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร เมจิกอะ อืม เพราะว่ามันง่ายดี วิธีเช็คว่าอายไลเนอร์แห้งหรือยัง เราลองใช้นิ้วธรรมดาเนี่ยค่ะ แตะลงไปตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะ ถ้ามันหลุดออกมา แสดงว่าเรายังเปิดตาไม่ได้ แต่ถ้าแบบแตะๆเรารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่หลุดออกมา มันแห้งแล้วนะ เราก็ ลืมตาได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมาก เราลืมตาได้แล้วแหละ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการดัดขนตานะคะ ก็จะใช้ที่ดัดขนตานี่แหละ น่ารักไหม เราติดเองแหละ อย่าให้หนีบหนังตาตัวเองเลยแล้วก็ดัด ตัดจากเอ่อโคนขึ้นปลายนะคะ มาปัดขนตานะคะ วันนี้จะใช้ปลายช้อนของ NARS นะคะ เราก็จะใช้แปรงปัดไปอย่างนี้ มันอาจจะเยอะไปไม่ต้องห่วง เอาเอาสีออกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันเป็นปืด อย่างนี้ แล้วเราก็ปัด ปัดให้มันเหมือนเป็นรูปตัวสีนิดนึงอะ อย่าให้เลยอะตรงจมูกนะ เห็นเขาบอกว่าอะไร ถ้าเลยถ้าถ้าถ้าลงมาตรงจมูกมันจะทำให้ดูหน้าบานปะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แต่เราปกติเราก็ปัดแค่นี้ตลอด ก็จะได้ลุคใสๆง่ายๆ แต่งหน้าง่ายมากเลย ง่ายที่สุดในสามโลกนะ แล้วมาต่อกันที่ลิปสติก อยากได้สีอะไรจัดไป ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ ง่ายที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นการแต่งหน้านะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย